ข้อสองนะครับ ครูให้นักเรียนถือบัตรจำนวนคนละหนึ่งบัตรดังรูปนะครับ ต้านะครับ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ต้านะครับ เจน สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แดง สี่หมื่นสองพันเก้าสิบห้า บิว สี่หมื่นสี่พันสองร้อยสิบหก ปัด สี่หมื่นเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด <coughs> จากข้อมูล ข้อใดเรียงลำดับนักเรียนที่ถือบัตรจำนวนจากมากไปน้อย จากมากไปน้อยนะครับ จากมาก มากสุดคือ สี่หมื่นสี่พันสองร้อยสิบหก สี่หมื่นสี่พัน นะครับ สี่หมื่นสี่พัน อันที่สอง สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า สี่พัน มากกว่า สามพัน นะครับ สี่หมื่น เท่ากันเลย หลักหมื่นจะเท่ากัน เท่ากันหมดนะครับ ต่อไปลำดับที่สาม สี่หมื่นสองพันเก้าสิบห้า สี่พัน สามพัน สองพัน นะครับลำดับที่สี่นะครับ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด นะครับ อันดับที่ห้านะครับ อันดับที่ห้าคือปัดนี่ สี่หมื่นเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ <coughs> การเปรียบเทียบหลักนะครับ หลักหมื่น สี่หมื่นเท่ากันนะ สี่หมื่น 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 เมื่อ สี่หมื่น เท่ากันเราก็ดูหลักตัวไปคือหลักพัน สี่หมื่น อ่ะ สี่พัน อ่ะ สามพัน เห็นไหม สี่พัน สามพัน สองพัน หนึ่งพัน ส่วนนี้ไม่มีหลักพัน มีแค่หลักร้อยเองนะครับ <coughs> ก็เป็นระดับสุดท้าย ต่อไป สี่หมื่นสี่พัน แล้ว ต่อไปก็ดูหลักพันนะครับ สี่พัน สามพัน สองพัน หนึ่งพัน แล้วก็หลักหลักร้อยนะครับ สี่หมื่นจะเท่ากัน หลักหมื่นเท่ากัน มาดูหลักพันนะครับ ถ้าหลักหมื่นเท่ากันแล้วก็เราก็มาดูหลักพัน หลักพันอันไหนมากจำนวนไหนมากก็จำนวนนั้นขึ้นก่อนนะครับ จากมากไปน้อย เพราะฉะนั้นข้อนี้คือข้อที่สี่นะครับ บิว เจน แดง ต้า ปัด นะครับ บิว เจน แดง ต้า ปัด นะครับ ข้อที่สี่